สนามช้างจับมือพันธมิตรเปิดตัวไตเติ้ลสปอนเซอร์และรายการแพลนบีมีเดีย บีอาร์ไอซี ซูเปอร์ไบค์ 2024 เตรียมระเบิดศึกความเร็วแฟนมอเตอร์สปอร์ตต้องตามลุ้นตามเชียร์นักบิดไทยกันค่ะสำหรับการเปิดตัวแพลนบีมีเดียไตเติ้ลสปอนเซอร์รายใหม่ในชื่อรายการแพลนบีมีเดีย บีอาร์ไอซี ซูเปอร์ไบค์ 2024 ค่ะ โดยสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจับมือพันธมิตรแถลงข่าวสุดยิ่งใหญ่ค่ะ ภายในงานได้รับเกียรติจากนายณัฐพลอันตรเสนผู้อำนวยการกองส่งเสริมพัฒนากีฬาอาชีพการกีฬาแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยนายอานนท์พรทิติรองประธานอาวุโสบริษัทแพนบีมีเดียจำกัดมหาชน นายตรัยสิริชาญวิทยารมณ์กรรมการผู้อำนวยการสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตร่วมในงานค่ะ พร้อมด้วยพันธมิตรสำหรับแพนบีมีเดีย บีอาร์ไอซี ซูเปอร์ไบค์ 2024 จะเป็นจุดเริ่มต้นและโอกาสสำคัญในการพัฒนาวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยพร้อมกับการพัฒนาธุรกิจ โดยรายการนี้จะแข่งขันใน 4 สนาม 5 race ค่ะ โดยจะเปิดสนามที่ 1 ในวันที่ 5-7 เมษายนนี้ณสนามช้าง โดยแฟนมอเตอร์สปอร์ตสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ทางเพจ Facebook ช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์หรือ BRIC Superbike กันค่ะ
ต้องเรียนว่าเปลี่ยนแปลงก็คือชื่อนะครับปีนี้เราจะเห็นว่าชื่อเราเป็น Plan B Media BRIC Superbike นะครับก็เรามีทาง Plan B เข้ามาเป็น partner ในปีนี้นะครับซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งที่ทาง Plan B Media มีความถนัดก็คือเรื่องของสื่อนะครับแล้วก็เรื่องของการบริหารสิทธิกีฬาโดยเฉพาะกีฬาที่เป็น ระดับนานาชาติต่างประเทศต่างๆนะครับผมก็เชื่อว่าตรงนี้จะเป็น partner ที่สำคัญ แล้วก็ทำให้การแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับในชื่อ Plan B Media BRIC Superbike ปีนี้เนี่ยมีความสนุกตื่นเต้นนะครับแล้วก็มีเรื่องของ Entertainment ต่างๆ ที่มากขึ้นนะครับก็เชื่อว่าคงเป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งของมอเตอร์สปอร์ตในปีนี้นะครับผมในปีนี้แน่นอนว่าเรื่องของการแข่งขันนะครับต้องแยกก่อนว่าเรื่องของสื่อต่างๆ เพราะว่า Plan B เองเนี่ยมี media ที่เยอะอยู่แล้วนะครับปีนี้เราคงเห็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์การทำตลาดรายการนี้ออกไปมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของ รุ่นการแข่งขันนะครับปีนี้ รุ่นการแข่งขันที่เรามีเนี่ยเราใช้กติกาคงเดิมนะครับแต่ว่าเรามีการพัฒนาปรับปรุงในบางประเด็นให้มีความรัดกุมแล้วก็สนุกสนานแข่งขันกันได้มากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของทีมแข่งต่างๆ ปีนี้ก็ยังมีสีสันนะครับแล้วก็มีความสนุกครบถ้วนเหมือนทุกปีที่ผ่านมานะครับสิ่งที่เป็นเป้าหมายนะครับของสนามช้างซึ่งท่านประธานเนวินก็ได้ประกาศตั้งแต่วันแรกว่าวันหนึ่งเนี่ยเราอยากเห็นนักแข่งไทยที่เป็นแชมป์โลกนะครับผมว่าวันนี้ฝันเราใกล้มากเรามีนักแข่งที่โลดแล่นทั้งใน Moto2 Moto3 แล้วก็ World Super Sport ด้วยนะครับซึ่งนักแข่งทั้งหมดก็ทำผลงานได้ดีนะครับในเอเชียปีนี้จากเมื่อก่อนที่เราเคยพูดว่าเราอยากได้แชมป์เอเชียวันนี้เราพูดว่าเราต้องป้องกันแชมป์เอเชียแล้วนะครับส่วนรายการไทยเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่เราอยากทำเราอยากเห็นนะครับวงการมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยได้รับความนิยมแบบฟุตบอลเราอยากเห็นมอเตอร์สปอร์ตมีคนดูเยอะๆแบบวอลเลย์บอลนะครับซึ่งเราก็ตั้งคำถามว่าทำไมมันจะเป็นไปไม่ได้ในเมื่อวันนี้ในระดับโลกเนี่ยเรามีนักแข่งที่ทำผลงานได้ดีนะครับซึ่งก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่อยากได้เรียนว่าปีนี้เราเชื่อว่าทาง Plan B Media จะเป็นกลไกสำคัญนะครับในการสร้างการรับรู้แล้วก็เรื่องของการตลาดให้กับรายการนี้นะครับ ทีมจากต่างประเทศก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่เราพยายามทำนะครับ เพราะว่าทางรายการเราเนี่ยเรา sanction เป็น international race มาหลายปีแล้วนะครับก็ตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็น Thailand Talent Cup นะครับเราก็มีนักแข่งจากหลายชาติมาร่วมแข่งนะครับของพี่อารักษ์ของทางพี่ทาง Yamaha ใน Blue Cool เนี่ยก็เป็น international เหมือนกัน เราก็มีนักแข่งจากหลายประเทศเข้ามาร่วมนะครับในรุ่นต่างๆที่ทาง BRIC มีอยู่แล้วนะครับเราก็เปิดเป็นอินเตอร์หมดนะครับซึ่งวันนี้เราก็พยายามทำงานกับทีมแข่งต่างๆ มากมายนะครับแน่นอนว่าการที่จะให้ต่างชาติมาแข่งเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าไม่ใช่ทีมที่มีความพร้อมการขนรถแข่งเข้ามาเนี่ยก็ไม่ง่ายนะครับเราก็พยายามทำงานกับทีมแข่งด้วยที่เราสามารถทำสล็อตในการรองรับนักแข่งต่างประเทศได้ ตอนนี้ในปีนี้นะครับทาง MVTV ซึ่งเป็นอีกหนึ่ง partner เรายังถ่ายทอดสดในประเทศเดิมที่เรามีนะครับเรายังไม่มีเพิ่มช่องทางไปไหนนะครับแต่ว่าในเรื่องของ live streaming ปีนี้มันก็เป็นเรื่องของ mechanic หลังบ้านนะครับที่จะทำยังไงให้กลุ่มคนที่เห็นการถ่ายทอดสดผ่าน live streaming มันมากกว่าเป็นการดูในเมืองไทยนะครับทำยังไงให้ต่างประเทศมีการดูมากขึ้นครับก็สำหรับรายการแข่งขันนะครับPlan B Media BRIC Superbike นะครับปีนี้ก็ยังคงเดิมนะครับ4 สนาม 5 race นะครับซึ่งการแข่งขันก็เตรียมที่จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับในต้นเดือนเมษายนนี้นะครับก็ฝากเชิญชวนนะครับแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตนะครับที่มีใจรักความเร็วนะครับอยากดูรายการดีๆ วันนี้เนี่ยประเทศไทยเรามีรายการที่เรียกว่าเป็นระดับโลกแล้วนะครับการแข่งขันสนุกรับรองนะครับก็ใครที่ยังไม่เคยได้ดูนะครับก็เรียนเชิญมาที่สนามช้าง International Circuit นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไปไม่ได้นะครับก็รับชมผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆ ทางทีวีต่างๆนะครับก็สุดท้ายก็ พวกเรานะครับก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าการแข่งขันรายการนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเราตั้งใจนะครับ partner ที่ยืนอยู่ตรงนี้ทุกท่านเนี่ยเราตั้งใจเราเดินทางมาถึง 10 ปีเนี่ยผมเชื่อว่าบทพิสูจน์ตลอด 10 ปีเนี่ยเราสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับวงการมอเตอร์สปอร์ตเยอะนะครับก็ใครที่ยังไม่เคยได้รับชมนะครับหรือยังไม่มีโอกาสที่มาสนามช้างก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ